ถามเรื่อง All New Triton สองพันยี่สิบสาม ทำไมคนไม่ค่อยนิยมเล่นกันทั้งที่เครื่องแรงดีช่วงล่างดีใช้ได้เป็นเพราะหน้าตาอย่างนี้แค่นั้นหรอหนึ่งหน้าตาอีกแล้วปัญหาเดิม หน้าตามันเหมือนตะแกรงปิ้งย่างในโดเรมอนสองมันออกมาแล้วอย่างที่เราพูดไปคือปัญหาของมิตซูคือแผนการตลาดรอบนี้มันจะมีความกักเป็น สาม ขยัก nature ของตลาดรถกระบะสิ่งที่ญี่ปุ่นยุคนี้แม่งไม่รู้คือ เวลามึงปล่อย line up รถมึงกรุณาปล่อยให้เต็ม ปล่อยให้มา full scale ปั้งให้มันจบ
ปึ้ ง
วันเปิดตัวมึงเสือกเอาตัว Athlete ไปโชว์เป็นพรี world premiere
แต่ไม่ขาย
แต่ยังไม่ขาย เก็บเอาไว้เป็นก๊อกสอง
มึงจะเปิด
ยอดคนก็เห็นแล้วว่าตัวท็อปเนี่ย มันไม่ใช่ Ultra พอคนเห็นว่าตัวท็อปไม่ใช่ Ultra งั้นกูทำยังไงดีล่ะ อ่ะ กูก็รอสิพอกูรอยอดตอนแรกมันเลยไม่เดินเลยไง
ก็ต้องรอ เออ
แล้วพอยอดตอนแรกไม่เดินคนไม่เห็นรถมันบนถนนคนก็เลยเข้าใจว่ามันขายไม่ออก
เออ
แล้วมันก็บวกกับเจอปัญหาเรื่องการปล่อยเงินไอ้ปล่อยไฟแนนซ์ในช่วงปีที่ผ่านมา สองปีที่ผ่านมาต่อเนื่อง
ใช่
มันเลยทำให้ยอดมัน drop แต่ตอนนี้ยอดมันเริ่มเริ่มขึ้นละ
อืม
ตอนนี้ Triton ยอดเริ่มมา
คนมันเริ่มเห็นแล้วไงบนถนนน่ะ
หนึ่งคนเริ่มเห็นบนถนนสอง line up ตอนนี้มันมาจนนิ่งแล้วมันมาจน
เออ
มันจนจบแล้วตอน
ตัดสินใจได้เลยเออ
เพราะฉะนั้นตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะเอารุ่นไหนกัน และส่วนรถมันเริ่มมาแล้วเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ยอด
อ่า
Triton มันค่อยเริ่มกลับมา
ครับ
แต่มันมาในเวลาที่สายไปนิดนึง
ครับ